มันนี่ มันนี่เป็นหมาปอม ผู้หญิงค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อยังไม่มารับ ไม่ต้องร้องไห้ลูก ดูดูดูน้ำตา มีน้ำตา ไม่ต้องร้องไห้ลูกหืมร้องไห้ทำไมไหนไหนไหนดูสิ ร้องไห้ทำไม มันนี่ร้องไห้ทำไม เดี๋ยวคุณแม่ก็มารับแล้วค่ะ ไม่ต้องร้องนะลูกนะ ไม่ต้องร้องนะ เปียกหมดเลย มันจะไม่สวยนะเนี่ย หมาปอมร้องไห้ ดูสิ นั่น หมาปอมร้องไห้ จำตัวเองได้ไหม ดูสิคะ น้ำตา เปียกหมดเลย หืม ร้องไห้ทำไมล่ะลูก หืมไม่เอา ร้องไห้ทำไม หืม จัดคนช่วยๆเนี่ย แต่งขนค่ะ อาบน้ำแต่งขน แต่ว่าคุณแม่ยังไม่มารับก็เลย มีน้ำตา มีน้ำตาเห็นไหม น้ำตาไหลมาถึงตรงนี้เลยนะ ร้องไห้ ร้องไห้ ไม่มีใครทิ้งหรอก เดี๋ยวคุณแม่ก็มารับหนูนะคะ คุณแม่ก็มารับหนูไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ รู้ไหมรู้ไหมไม่ต้องร้องไห้นะคะ ไหนดูชิไหนดูชิ ไม่ต้องร้องไห้ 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 หืม ร้องไห้ทำไมลูก มีน้ำตาด้วย มีน้ำตาคอเบ้า <laughs> ขี้อ้อน ขี้อ้อน มีน้ำตาคอเบ้า ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกับ มันนี่วันหลัง มันนี่จะไปนอนอยู่ที่กรงก่อนรอคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ นะคะ ไม่ต้องร้องไห้นะคะ โทรแล้วนะคะ พี่น้อยโทรแล้วนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็จะมานะลูกนะ ทำตาปิบๆ ดูดูน้ำตา โอ้ยน่าสงสารดูสิ ไหลถึงปากเลยน้ำตาเยอะจัง <laughs> น้ำตาเยอะจัง น้องปอมร้องไห้ น้องปอมร้องไห้ ไม่ร้องหรอกเนาะ คนเก่งเนาะ อย่าทำหน้าเศร้า อย่าทำหน้าเศร้า ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจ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  ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจดีใจ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเจอกับน้องมันนี่วันหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ น้องมันนี่กับพี่น้อย ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้มันนี่นะคะ Bye bye มานี่ bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ bye bye ค่ะ